เลิกแล้วกระผมขอเปิดโครงการสืบสานประเพณีบุญบั้งไฟของตำบลหาดคำประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บัดนี้ขอขอบพระคุณครับ
สุดยอดครับครับเพื่อความเป็นสิริมงคลครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดครับท่านยุทธนาศรีตบุตรครับนะครับพร้อมกับทีมงานทุกท่านนะครับท่านนายกด้วยครับท่านนายกครับท่านนายกถาวรชัยจันทร์ครับท่านรองนายกท่าน ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านครับเรียนเชิญเลยครับจับภาพสวยๆครับแม่บ้านด้วยครับกลุ่มแม่บ้านครับเรียนเชิญครับที่คล้องครับที่คล้องครับ ที่คล้องครับ นะครับหลังจากนั้นเราก็จะให้สัญญาณนับพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวนะครับวันนี้ท่านนายกยุทธนารู้สึกว่าฟิตมากครับวันนี้สุดยอดนะครับปึงปังปึงปัง นะครับอ่า ครับณโอกาสนี้พร้อมแล้วนะครับก็เป็นการลั่นฆ้องเพื่อความเป็นสิริมงคลของบ้านหาดคำและก็จังหวัดหนองนะครับ สุดยอดครับสุดยอด นะครับขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ ครับพิธีเปิดอย่างเป็นทางการครับของเราเริ่มแล้วนะครับ นะเป็นขวัญกำลังใจอย่างสูงยิ่งครับพี่น้องเมืองหนองคายของนะครับนี่ตัวเล็กแต่ว่าใจใหญ่
ถูกต้องค่ะ
สุดยอดนะครับ
สุดยอดไปเลยค่ะ
ครับผมแล้วก็ทีมขบวนเทิดพระเกียรตินะครับก็เป็นขบวนเทิดพระเกียรติของในหลวงรัชกาลที่สิบของเรา มาอีกแล้วครับยิ้มมาเลยนะครับรำถวายพระยาแถน
นางป้ายของเรานะคะสวยงามมากๆเลยนะคะ
นะครับ
ชุดสีม่วงเข้ากับป้ายสีม่วงเลยนะคะ
สุดยอด ดูเผินๆนึกว่ามาจากนั่นแหละแถวแถวซาอุดิอาระเบีย
ยิ้มหวานเชียวนะคะ
นะครับ ลูกเต้าหล่อใครน้อหน้าตาเหมือนแขก
หน้าคมนะคะสวยมากค่ะ
ใช่หน้าคมสวยมากครับ สังกัดโรงเรียนเทศบาลหนึ่งสว่างวิทยา
บอกเลย
น้องๆจากโรงเรียนสว่างนะครับกำลังร่ายรำให้เราชมสวยไหมครับน้องออมสินสวยไหม
สวยงามมากค่ะ บอกเลยนะคะว่าสีชุดเนี่ยเห็นมาแต่ไกลเลยนะคะ
สุดยอด โอ้โห ไม่ธรรมดาครับชุดนี้ไม่ธรรมดา นะครับแล้วก็ชุดนี้เป็นชุดน้องๆนักเรียนที่ส่งเข้าประกวดในการรำนะครับในการรำนะครับ ที่ส่งเข้าประกวดนะครับ คุณครูน้องคานอยู่ที่ไหนเอ่ยนะครับ รำประกอบจังหวะนะครับ
อันนี้ส่งเข้าประกวดเลยใช่ไหมคะ
ที่ ส่งเข้าประกวดครับส่งเข้าประกวด
ไม่น่าล่ะหน้าตาแต่ละคนเนี่ยดู professional มากๆเลยนะคะทุกคนยิ้มสู้มากค่ะ
ครับผม นะครับมืออาชีพครับยิ้มมืออาชีพ
อยากจะลงไปเออเออด้วยเลยนะคะเนี่ย
ลูกหลาน ใช่นะครับลูกหลานของใครดูเองนะครับน่าจะมีลูกหลานของพี่น้องบ้านหาดคำหลายท่านนะครับตอนนี้ บอยแอลพอดีทำไม เอา เอาลงไป สุดยอดดูเนี่ยเนาะ <laughs> ลูกดูลูกดูสองนิ้ว <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ลายกระหนกต่างๆที่สื่อออกมาถึงบุญบั้งไฟถึงความงดงามแล้วก็ถึงความยิ่งใหญ่นะครับของพี่น้องชาวหาดคำครับ
ถูกต้องค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณท่านนายกถาวรชัยจันทร์นะครับที่เอาบั้งไฟใหญ่ๆนะครับทีมงาน
ยาวๆด้วยนะคะ
ยาวๆด้วยนะครับแล้วก็ทีมงานที่มีความรักความสามัคคีกันนับมาร่วมแสดงออกนับถึงแม้ว่าเป็นเทศบาลตำบลเล็กๆแต่เราก็สามารถที่จะสื่อถึงความรักความผูกพันกันได้นะครับ สนับสนุนประเพณีบุญบั้งไฟ เห็นรถคันนี้ก็คงจะจำได้นะครับเพราะว่าใช้ทุกงาน
สี
ครับก็ต้องมีค่าน้ำมีน้ำแข็งมีน้ำมีผู้ใหญ่ใจดีซื้อน้ำซื้อโค้ก
ถูกต้องค่ะ
โน่นนี่นั่นนะครับกว่าจะรวมกันได้นะครับไม่ธรรมดานะครับการจัดเออออร่าขึ้นมาทันทีเลย
ค่ะ ยิ้มสู้แดดนะคะยิ้มสู้แดด
ไม่ธรรมดา เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ลูกไผ่เมียไผ่แม่ไผ่
ในเรื่องของคุณสมบัติรถบั้งไฟของเรานะคะ จะต้องเป็นขบวนแห่จากชุมชนในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลหาดคำนะคะ ในรถในขบวนนะคะจะต้องประกอบด้วยรถยนต์ติดตั้งเครื่องเสียงที่มีคุณภาพดีนะคะ เหมาะสมแก่การใช้งานกลางแจ้ง รถยนต์ติดบั้งไฟนะคะ บั้งไฟของเราเนี่ยจะต้องเส้นผ่าศูนย์กลางไม่น้อยกว่า สิบ เซนติเมตรนะคะลำบั้ง
สุดยอดครับสุดยอดขอบคุณผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบห้าด้วยนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบห้า สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยนะครับ โอ้ยมาประกอบงานกันมาดิ ฝ้ายนะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับทีมงานทุกท่านนะครับ
ยิ้มหน่อยค่ะ ยิ้มหน่อยนะคะ ลูกศิษย์เยอะเลยนะคะ ขบวนนี้นะคะ
ครับ
มองไปทางไหนก็เห็นแต่ลูกศิษย์นะคะ สวยงามเลยทีเดียวนะคะ
ครับ นี่ ผู้ยองแน่กันโยกเอวใส่โลด
เอลดีค่ะโรงเรียนนี้เอลดี
ไม่ธรรมดา เออแสดงว่าโรงเรียนนี้เขาใช้ได้นะเรื่องของเอว
ใช้ได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
ตอนนี้นะคะ ขบวนแห่ก็ได้เคลื่อนมาที่หน้าประรำพิธีแล้วนะคะ หน้าคณะกรรมการแล้วนะคะ อย่าลืมยิ้มขอกำลังใจแล้วก็ขอคะแนนด้วยนะคะ
ยิ้มด้วยยิ้มด้วยเออ รำให้สนุกนะครับมีความสุขกับการร่ายรำนะครับ
ถูกต้องค่ะ ในเกณฑ์มีด้วยนะคะว่าฟ้อนรำอย่างสนุกสนาน
ครับผม ใช่
อ่า
เอ่อต้องต้องมีความสุขนะครับ
ใช่ค่ะ ต้องมีความสุขเนาะ เป็นเทศกาลแห่งความสุข
นะครับ
ประเพณีแห่งความสุขค่ะ
ใช่ ครับเรารู้ว่าเหนื่อยนะครับรู้ว่าร้อนแต่ตอนนี้